สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเริง
คุณครูน้อย
ในกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไม่ได้ยินหรอก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ระหว่างที่เด็กทำกิจกรรมอย่าลืมถ่ายรูปและวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมกลางแจ้งให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย